มาดูโจทย์ประยุกต์ข้อนี้กันบ้างนะครับนะเป็นโจทย์สไตล์แนวข้อสอบหลักสูตรใหม่ นะครับเน้นไปที่PAT 1นะเพราะPAT 1ชอบออกมากโจทย์ประยุกต์นะครับก็คือโจทย์ที่ใช้ความรู้นะครับในบทเรียน ไปประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริง อย่างข้อนี้หนูอ่านโจทย์หนูควรจะรู้นะครับว่ามันอยู่บทไหน นะครับเดาซิ นะผัดผักรวมมิตรประกอบด้วยผัก3ชนิดนะครับแต่ละชนิดเนี่ยก็มีปริมาณของสารอาหารไม่ว่าจะเป็นโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตตามตารางนี้ นะเบ็ดเสร็จแล้วนะครับถ้าเราต้องการโปรตีน85กรัม ไขมัน4คาร์โบไฮเดรต95นะครับก็คือต้องหาแหละ นะว่าต้องใช้ผักแต่ละชนิดเท่าไหร่ นะครับแต่โจทย์พี่หนึ่งก็มาดัดแปลงจากในหนังสือกระทรวงเล็กน้อย นะครับเพื่อให้มันพิมพ์ choice แล้วมันก็ดูง่ายขึ้น นะ เอาละเป็นยังไง พออ่านโจทย์แล้วพอจะนึกภาพออกหรือยังครับว่าเป็นเรื่องอะไรเรื่องเมตริกนั่นเองนะครับตามหลักสูตรกระทรวงอยู่ม.5 เทอม1นะแต่ส่วนใหญ่โรงเรียนมักจะเรียนม.4 เทอม2นะครับสมัยนี้ก็โรงเรียนก็ไม่ค่อยตามหลักสูตรกระทรวงเท่าไหร่ต้องฝึกนะครับสไตล์โจทย์ประยุกต์โจทย์มันจะยาวนิดหนึ่งถ้าใครไม่เคยฝึกอ่านนะครับพี่บอกเลยว่าเวลาไปสอบจริงนะครับไม่เคยฝึกอ่านฝึกทำเนี่ยเวลาไปสอบจริงมีปัญหาแน่นอนนะครับงานนี้นะครับพอเรารู้แล้วนะครับว่าเป็นโจทย์เรื่องเมตริกแน่ๆทำอย่างไร นะครับขั้นแรกก็ต้องสมมุติตัวแปรก่อนพี่หนึ่งให้ x แทน ปริมาณของ บรอกโคลี นะครับน้องอาจจะไม่รู้นะครับบรอกโคลีเนี่ยเป็นผักที่มีโปรตีนสูงมาก นะจริงๆ นะมีหน่วยเป็น100กรัม ถ้าได้ x เป็น2สมมติคำตอบแก้สมการเสร็จสรรพได้ x เป็น2ก็หมายความว่าใช้บรอกโคลี200นะครับไม่ใช่2กรัม เพราะมีหน่วยเป็น100กรัม และให้ y เป็นปริมาณของแครอท นะหน่วยก็เป็น100กรัมเหมือนกันแครอทสะกดแบบนี้นะครับ นะพี่หนึ่งเช็คใน Google เรียบร้อยละ ส่วน Z ก็เป็นปริมาณของเห็ดฟาง นะครับบรอกโคลี x แครอท y เห็ดฟาง z นะครับบรอกโคลี100กรัมนะครับให้โปรตีน3กรัมนะครับเพราะฉะนั้นบรอกโคลี x หน่วย นะมีหน่วยเป็น100กรัมนะก็ให้โปรตีน 3x โปรตีนมาอีก 2y เห็ดฟางให้โปรตีนมาอีก 6z นึกภาพออกปะ แล้วเบ็ดเสร็จ เราต้องการปริมาณโปรตีนทั้งสิ้น85กรัม นะเราก็เลยเปลี่ยนประโยคสัญลักษณ์ ขอโทษเปลี่ยนประโยคภาษาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ว่า 3x บวก 2y บวก 6z เท่ากับ 85 นึกภาพออกไหมครับ มาดูไขมันบ้าง นะบรอกโคลีให้ไขมัน 0.1 นะเพราะใช้ x หน่วยก็ได้ 0.1 x นะแครอทได้อีก 0.1 y เห็ดฟางได้อีก 0.3 z นะเบ็ดเสร็จเขาบอกว่าไขมัน ที่ต้องการทั้งหมดคือ 4 กรัม เหมือนเดิม นะครับเปลี่ยนประโยคภาษาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ก็ได้ว่า 0.1x บวก 0.1y บวก 0.3z เท่ากับ 4 สุดท้ายหนูน่าจะได้ละนะครับคาร์โบไฮเดรตได้จากบรอกโคลี 5x ได้จากแครอท 4y ได้จากเห็ดฟาง 5z ทำเหมือนเดิมครับ นะเปลี่ยนประโยคภาษาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์คาร์โบไฮเดรตเราต้องการอีก 95 กรัม นะครับก็เข้าเป็นสมการนะเปลี่ยนเป็นประโยคสัญลักษณ์ นะ ก็ประมาณนี้ พอมาถึงตรงนี้มันมีประเด็นต้องคุย นะครับก็คือ การแก้ ระบบสมการเชิงเส้นเนี่ย เมื่อก่อนมันจะมี 4 วิธี วิธีที่ 1 คือใช้ A inverse หรือภาษาไทยเรียกว่าตัวผกผันการคูณ นะไอ้ inverse เนี่ยภาษาไทยเรียกตัวผกผัน วิธีที่ 2 คือใช้ row operation นะภาษาไทยเรียกว่าการดำเนินการตามแถว การดำเนิน การตามแถวนะแปลกันตรงตัวเลย วิธี 3 คือใช้กฎ ของคราเมอร์ ก็ได้ แล้วแต่ใครจะออกเสียง นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเรียนกันทั้งสิ้น 3 วิธี แต่ช้าแต่ครับหลักสูตรใหม่โหดมาก ตัดวิธี 1 วิธี 3 ทิ้ง ไอ้กฎคราเมอร์เนี่ยจริงๆหรือกฎเคเมอร์เนี่ยใช้กันเยอะมากนะไปถามรุ่นพี่เราก็ได้เพราะวิธีเนี่ยเข้าใจง่าย นะเป็นวิธีที่เข้าใจง่ายสุดในบรรดา3วิธีแต่คิดเลขยาก โอกาสผิดเยอะเหมือนกัน นะใจร้ายสุดๆนะตอนนี้เหลือวิธีเดียวคือ row operation นะซึ่งบอกเลยว่า row operation เนี่ย เป็นวิธีการแก้ระบบสมการเชิงเส้นที่เด็กส่วนใหญ่ นะไม่ค่อยเข้าใจ คือในหนังสือกระทรวงอ่ะพี่ไปอ่านดูแล้วล่ะ คือภาษาที่เขาใช้มันค่อนข้างจะปวดหัวเหมือนกัน นะ นี่คือเป็นประเด็นหลักเลยที่เด็กเรียนคณิตศาสตร์แล้วไม่รู้เรื่อง คือพี่ก็เข้าใจนะครับตำราเรียนเนี่ยมันก็ต้องเขียนให้ดูแบบน่าเชื่อถือคือเขียนให้แบบ ตรงนิยามเป๊ะๆเพื่อใช้ในการอ้างอิงได้ นะครับแต่อ่านดูแล้วมันเข้าใจลำบากจริงๆไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พี่หนึ่งแปลให้ฟัง นะครับเรามาดู row operation นะหรือการดำเนินการตามแถว row operation เนี่ย นะสิ่งที่เราสามารถกระทำได้กับการดำเนินการตามแถวจะมี3อย่าง 1 2 แล้ว3นะคล้ายๆกฎนิวตันเลยนะกฎนิวตันมี3ข้อ row operation ก็มี3ข้อเหมือนกัน ข้อแรก Rij นะเวลาเขาเขียนสัญลักษณ์เขาจะเขียนแบบนี้นะครับ R 1 2 R 2 3เวลาเราเจอสัญลักษณ์ Rij คือการสลับ แถว I และแถว J นะเมื่อกี้เกือบเผลอเขียนเป็นเวกเตอร์ I เวกเตอร์ J นะ2หนูสามารถเอาค่าคงที่คูณตลอดทั้งแถวใดแถวหนึ่งได้ พี่หนึ่งเขียนเป็น KRI นะอันนี้คงไม่ต้องเขียนคำแปลภาษาไทยนะลูกเอาค่า K K จะเป็นเศษส่วนก็ได้นะครับเป็นเต็มบวกเต็มลบได้หมดเลยคูณตลอดทั้งแถว อันที่3หนูสามารถเอา RI บวกลบ K เท่า ของ RJ ได้ นะหนูสามารถเอาแถวใดแถวหนึ่ง ไปบวกหรือไปลบ K เท่าของอีกแถวหนึ่งได้ นะครับนี่คือ3อย่างที่หนูสามารถทำได้ นะครับในการ row operation นะข้อ3เดี๋ยวเพิ่มเติมให้นิดนึงข้อ3ให้หนูจำไว้หน่อยว่าอยากเปลี่ยนแถวไหน พอไหมเนี่ย อาจจะ2บรรทัด อยากเปลี่ยนแถวไหน เปลี่ยนนี่คือเปลี่ยนแปลงนะลูกอยากเปลี่ยนแถวไหน ให้เขียน RI ไว้ท้ายแถว อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับจำไว้ นะอยากเปลี่ยนแถวไหนเขียน RI ไว้ท้ายแถว ตามหลักสูตรกระทรวง นะฉบับปรับปรุงใหม่ล่าสุดเลยปี 2560 จะมี3วิธีจะเหลือแค่วิธีเดียว นะแต่จริงๆแล้วพี่จะบอกให้หนูลืมวิธีที่4ไป วิธี4คือแก้ระบบสมการเชิงเส้นแบบ กำจัดตัวแปร อะไรคือการกำจัดตัวแปร นะเอาเห็นภาพชัดขึ้นคือแก้แบบสมัยเรียนม.3 นะกำจัดตัวแปรเนี่ยมันจะกำจัดได้2แบบคือทำ สัมประสิทธิ์ หน้าตัวแปรให้เท่ากัน นะแล้วจับสมการ1ลบสมการ2หรือ แทนที่ตัวแปร จากสมการที่2จะได้ว่า x เท่ากับ 2y บวก1นำค่า x ที่ได้จากสมการที่2และแทนลงในสมการที่3นะภาษาอังกฤษเขาเรียก substitution นะครับพี่บอกเลยว่า นะตามหลักสูตรกระทรวงเนี่ย สอนแต่ row operation แต่เวลาไปทำข้อสอบ อยากฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ นะแก้แบบตอนสมัยม.3 ก็ได้ นะครับปีล่าสุดเนี่ยข้อสอบปี64นะก็ใช้วิธีม.3 เนี่ยแพท1ปี64นะไปดูที่พี่หนึ่งเฉลยฟรีใน YouTube ปะลูกเอ้ย นะ พี่ก็ไม่ได้ใช้ row operation นะครับแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูทั้ง2วิธี ทั้ง row operation แล้วก็ การแก้แบบกำจัดตัวแปรด้วย อ่ะเรามาดูพร้อมกัน อย่างแรกนะครับหนูต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ระบบสมการเชิงเส้นตัวเนี้ยถ้าเปลี่ยนเป็นเมตริก มันจะได้เมตริกมา3ตัว นะจำชื่อมันด้วย ชื่อมันจำไม่ยาก ไอตัวแรกเราจะเรียกว่าเมตริก สัมประสิทธิ์ นะ coefficient matrix ตัวที่2เราจะเรียกว่าเมตริกตัวแปร variable matrix และตัวที่3เราจะเรียกว่าเมตริกค่าคงที่หรือค่าคงตัว constant matrix นะครับอ่ะมาดูพร้อมกัน วิธีที่1นะแก้โดย row operation นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะเอาเมตริกทั้ง3ตัวเนี่ย มาเขียนแบบย่อ นะอาจจะเรียกว่าลดรูปก็ได้ลูก นะเวลาย่อก็คือเมตริกตัวแปรหายไปเขียนเป็นเส้นประ นะแล้วเมตริกสัมประสิทธิ์กับเมตริกค่าคงที่มาเขียนติดกัน นี่ และตัวนี้ครับเราจะเรียกว่าเมตริกที่แต่งเติมแล้ว หรือบางทีเรียกสั้นๆว่าเมตริกแต่งเติม augment นะ augmented matrix นะครับก่อนที่จะไปเรียนเรื่อง row operation ต้องเข้าใจ step การแปลงก่อน นะใครเคยเรียนเรื่อง row operation มาที่โรงเรียนแล้วจะรู้ ปัญหาหลัก ของวิธีการแก้ระบบสมการเชิงเส้นด้วย row operation คือ แปลงไปแปลงมาปุ๊บมันเหมือนพายเรือในอ่างมันกลับมาที่เดิม ไอตัวที่เคยแปลงแบบใช้ได้แล้วพอไปทำต่อไปเอ้ากลับมาใช้ไม่ได้อีกรอบนึง นะจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับ นะวันนี้พี่หนึ่งขอฝากวิธีนี้ไว้ JUM อ่านว่าจำ นะครับนี่คือหัวใจเลยของการแปลง row operation หนูต้องพยายามเปลี่ยนไอเมตริกซ์สัมประสิทธิ์เนี่ยไอเมตริกซ์สัมประสิทธิ์เนี่ย หนูต้องพยายามเปลี่ยนให้มันเป็นเมตริกซ์ เอกลักษณ์การคูณ เป็นไอ1 0 0 0 1 0 0 0 1เนี่ยเมตริกซ์สัมประสิทธิ์ตัวเนี้ย นะต้องเปลี่ยนมันให้เป็นเมตริกซ์เอกลักษณ์การคูณแล้ว step ในการเปลี่ยนทำให้เป็นเลข1ก่อน ทำให้แถว1หลัก1เป็นเลข1ให้ได้แล้วเอา1ตัวนี้ไปยิงให้เกิด0ต่อมาทำแถว2หลัก2ให้เป็นเลข1ให้ได้ แล้วไปยิงให้เกิด0ต่อมาทำแถว3หลัก3ให้เป็นเลข1ให้ได้แล้วไปยิงให้เกิด0นะถ้าหนูทำแบบที่1ปุ๊บจะไม่มีการพายเรือในอ่าง นะทำรอบเดียวจบ นะแล้วเร็วด้วยนะเข้าใจง่ายและเร็วสุดละ นี่คือบอกเลยว่านี่คือหัวใจ นะหัวใจ ของการ row operation เลย นะใคร row operation แบบที่1นะแป๊บเดียวเสร็จ นะอ่ะมาดูพร้อมกัน อุ้ย ขั้นแรกพี่หนึ่งหมั่นไส้แถว2จังเลย พี่ไปหมั่นไส้มันทำไมมันเป็นทศนิยมพี่ไม่ชอบ นะพี่ขอใช้กฎข้อที่2ของ row operation ซัดมันก่อนเลย นะเอา10คูณ R2 อย่าลืมนะครับเรามีเครื่องมืออยู่3ชิ้นที่จะใช้เกี่ยวกับการ row operation Rij อยู่ไหนวะนี่ Rij KRI Ri บวกลบ K เท่าของ Rj นะท่องให้ได้ Rij คือสลับแถว I กับ J KRI คือเอาค่าคงที่คูณตลอดทั้งแถว ข้อ3คือเอาแถว I ไปบวกหรือไปลบ K เท่ากับแถว J อ่ะเริ่ม ตอนนี้พี่หนึ่งเห็นละ เวลา row operation เนี่ยบางทีเขาจะเขียนสัญลักษณ์ยึกยือข้างหน้า นะคล้ายๆเป็นการส่งสัญญาณว่ากำลัง นะอยู่ใน process ของการ row operation นะพี่ก็จัดการสลับแถว1กับแถว2นี่แค่นี้พี่ก็มีเลข1ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการแล้ว นะแถว2ลงมา ทันไหมครับ นะ เอาละ เลข1มาแล้วเห็นนะเลข1มาแล้ว เอา1ไปยิงให้เกิด0คำว่ายิงคืออะไรลูก หนูอยากให้แถว2เป็น0หนูเขียน R2 ก่อน อยากเปลี่ยนแถวไหนเขียน RI ไว้ท้ายแถว อยากเปลี่ยนแถว2เขียน R2 รอไว้เลย แถว2หนูเป็นเลข3เอาเลข1มายิง ยิงแล้วอยากให้กลายเป็นเลข0นะงั้น R2 ต้องลบ3 R1 จริงป่ะ3ลบ3เท่าของ1นะก็จะได้0ทดสอบถ้าเข้าใจ R3 เปลี่ยนยังไงครับ ต้องเอา R1 มายิงก็ต้องลบ5 R1 ถูกป่ะ5ลบ5เท่าของ1ก็จะได้0 R1 ไม่เปลี่ยนลอกมา R3 ลบ3 R1 0ลบ1 6ลบ9ลบ3 85ลบ120ลบ35 R3 ลบ5 R1 0ลบ1 5ลบ15ได้ลบ10วันนี้คิดเลขเยอะแฮะ95ลบ200ได้ลบ105โอเคนะ เอาละ แถวแรกเนียนกริป แถวแรกเนียนกริปแล้ว ต่อมามาดูแถว2ครับเราอยากให้ตรงกลางเป็นเลข1นะเนี่ย ตามโมเดลที่เราวางแผนไว้มันเป็นลบ1นี่ก็ไม่ยาก น้องๆน่าจะรู้อยู่แล้วเอาลบคูณตลอด R2 R3 ไม่ได้ทำอะไรลอกไป โทษ R1 ไม่ได้ทำอะไรลอกไป R2 เอาลบ1คูณตลอด R3 ไม่ได้ทำอะไรลอกไป เหมือนเดิมครับเอาเลข1ตัวนี้ไปยิงให้เกิด0ยิงยังไงดี อยากเปลี่ยนแถวไหนเขียน RI ไว้ท้ายแถว อยากเปลี่ยนแถวที่1ก็เขียน R1 ไว้ท้ายแถว นะก็ R1 ลบ R2 ส่วน R3 ก็ไปบวก R2 สิ ถูกป่ะ1บวกลบ1เป็น0 R1 ลบ R2 ก็1 0 0 5แถว2ไม่เปลี่ยน แถว3บวกแถว2เอาละ แถว1เนียนแถว2เนียน พูดผิดสิต้องบอกหลัก นะหลัก1เนียนหลัก2เนียนนะดูเคลียร์เป็นหลักๆไป นะหลัก1นะจะพูดว่าหลักแรกนะลิ้นพันเลย หลักแรกเนียนละหลัก2ก็เนียนละเริ่มจัดการหลัก3ต้องเริ่มจากทำให้ตัวนี้เป็นเลข1นะมันเป็นลบ7อยู่ทำไงครับ ก็เอาลบ1ส่วน7คูณตลอด R3 นะแถวแรก ไม่เปลี่ยน แถว2ก็ไม่เปลี่ยน แถว3เอาลบ1ส่วน7คูณ เอาละแถว3หลัก3เป็นเลข1ได้ดังใจละ นะเอาเลข1เข้าไปซัดแถว2เลย เอาละไว้ต้องลอกดีๆ นะงั้น R2 ก็ลบ 3R3 แถว1ไม่เปลี่ยน1 0 0 5 R2 ลบ3 R3 0 1 0 3 5ลบ30เหลือ5นะแถว3ไม่เปลี่ยน จบ นะครับ pattern การแก้ระบบสมการด้วย row operation เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ตอนแรก A K พอหนู row จนข้างหน้าเป็น I ข้างหลังจะเป็น x A คืออะไร A คือเมตริกซ์สัมประสิทธิ์ K คืออะไร K คือเมตริกซ์ค่าคงที่ I นี่หนูอยู่แล้วเมตริกซ์เอกลักษณ์ พอ row จนข้างหน้าเป็นเมตริกซ์เอกลักษณ์ปุ๊บตัวหลังครับ x ตัวนี้คือเมตริกซ์ตัวแปร นะถ้าทั้งหมดนี่คือเมตริกซ์ตัวแปร จบเลยแปลคำตอบของเรานะครับสุดท้ายบรอกโคลีใช้5หน่วยหรือ500กรัม แครอทใช้5หน่วยหรือ500กรัม นะและสุดท้ายเห็ดฟางต้องใช้เยอะหน่อย เห็ดฟางใช้10หน่วยหรือ1,000กรัม นะโจทย์ถามว่าใช้อะไรนะเห็ดฟางมากกว่าบรอกโคลีเท่าไหร่ นะโจทย์ถามว่าใช้ Z มากกว่า X เท่าไหร่ จบก็ตอบ500กรัม เก็ตไหมครับ นี่คือแก้แบบ row operation นะ แล้วก็ได้ตั๊กแตนมา1ตัวแล้ว <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะแก้แบบ row operation นี่เหนื่อย มาดูแก้แบบม.3 บ้างวิธีที่2แก้แบบกำจัดตัวแปร นะอาจจะทำสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรให้เท่ากัน แล้วจับสมการลบกัน หรือจะแทนที่ตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งในรูปของอีกตัวหนึ่งก็ได้ นะนี่แก้แบบม.3 เดี๋ยวขออนุญาตลอกโจทย์มาก่อน 3x บวก 2y บวก 6z เท่ากับ 85 เป็นสมการที่ 1 อันที่2เนี่ยพี่ขออนุญาตเอา 10 เข้าไปคูณก่อนละกัน เกะกะลูกหูลูกตา แล้วขอจัดรูปเลยครับว่าได้ x เดียวเท่ากับลบ y ลบ 3z บวก 40 จัดรอไว้เลย นะตรงนี้ค่อยตั้งชื่อเป็นสมการที่ 2 ส่วนสมการที่ 3 ก็ลอกมา 5x บวก 4y บวก 5z เท่ากับ 95 จบแล้ว หนูก็เอาค่า x ที่ได้จากสมการที่2เนี่ยแทนลงใน 1 กับ 3 นึกภาพออกปะ พอหนูเอาค่า x ที่ได้จากสมการที่ 2 แทนลงในสมการที่ 1 กับ 3 เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ 2 ตัวแปร 2 ตัวแปรหนูแก้ได้อยู่แล้ว พอนึกภาพออกปะ นะไม่ต้องให้พี่หนึ่งทำต่อจนจบนะ นึกภาพออกไหมครับนี่ไง แทนเข้าไป 3x x หนูก็แทนด้วยลบ y ลบ 3z บวก 40 บวก 2y บวก 6z เท่ากับ 85 อ่ะเดี๋ยวเคลียร์ให้หน่อย ลบ y ลบ 3z อันนี้ 120 ย้ายไปได้ลบ 35 นะครับอ่ะ ไม่เอาลบคูณตลอดด้วย นะตั้งชื่อเป็นสมการที่ 4 นะ ต่อมาเอา x จากสมการ 2 แทนลงในสมการ 3 5x x แทนด้วยลบ y ลบ 3z บวก 40 บวก 4y บวก 5z เท่ากับ 95 ทันปะลูก จริงๆไม่ค่อยอยากทำต่อให้แล้ว อยากให้หนูทำเองแล้ว นะ ก็จะได้ว่าเท่าไหร่เนี่ย ลบ y เหมือนกันเดี๋ยวจบเลยเนี่ยลบ 10z 200 ย้ายไปได้ลบ 105 นี่ไง เป็นสมการที่ 5 แล้วหนูดูสิครับเนี่ย สัมประสิทธิ์หน้า y เท่ากันละ หนูก็เอาสมการ 4 ลบสมการ 5 7z เท่ากับ 70 z ก็เท่ากับ 10 ได้ z เป็น 10 แทนหา y ก็ได้ y เป็น 5 ได้ z ก็ได้ y ปุ๊บไปแทนหาค่า x ในสมการ 2 ก็ได้ x เป็น 5 เหมือนกัน เห็นไหมครับคำตอบก็ตรงกับ row operation เห็นนะหนูก็เลือกเอาว่าจะใช้วิธีไหน นะ อย่างที่พี่หนึ่งบอกนะครับโจทย์ ประยุกต์หรือโจทย์ปัญหาเนี่ยโจทย์ที่แบบใช้ความรู้คณิตศาสตร์ นะครับให้มาสอดคล้องกับสถานการณ์จริงแบบนี้ นะครับหนูต้องฝึกไปบ้าง นะถ้าไม่ฝึกปุ๊บไปเจอ ในข้อสอบเลยบางทีอึ้ง นะเพราะมันเริ่มต้องเริ่มจากสมมติตัวแปรเลย และอย่างที่พี่หนึ่งบอกปี64ปีล่าสุดPAT1ออกคล้ายๆแบบนี้เลย นะครับอ่ะฝากไว้